ส่วนความคืบหน้าการช่วยเหลือแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่เปิดให้พี่น้องแรงงานมายื่นขอรับเงินเยียวยาเพิ่มเติมอีก 50,000 บาท หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบกลาง 750 ล้านบาทมาช่วยเหลือเยียวยา หลายพื้นที่เนี่ยก็มีพี่น้องแรงงานไปยื่นเอกสารเพื่อขอรับความช่วยเหลือนะคะ อย่างที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ทางแรงงานจังหวัดนะคะ คุณรสิกาชานรงค์บอกว่าเมื่อวานนี้วันแรกเนี่ยก็มีแรงงานเข้ามายื่นคำร้องขอรับเงินเยียวยา 3 รายค่ะ ซึ่งในจังหวัดปทุมธานีมีแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลจำนวนทั้งสิ้น 44 ราย เดินทางกลับประเทศไทยมาแล้ว 17 รายค่ะ ขณะที่เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณอารีไกรนราก็บอกว่า ภาพรวมวันแรกมีแรงงานไปยื่นคำร้องแล้ว 1,125 ราย มีทั้งมายื่นด้วยตัวเองนะคะ 1,123 ราย กรณีผู้เสียชีวิต 2 รายเนี่ยทายาทเป็นผู้มายื่นคำร้องค่ะ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 7-10 วันนะคะ ผู้มีสิทธิ์ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี ทีนี้มาดูตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา 50,000 บาทนี้
ครับ
จะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มหลักๆนะคะ ก็ต้องจัดเตรียมเอกสารหลักฐานที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นกลุ่มที่ 1 ค่ะ แรงงานไทยในอิสราเอล ซึ่งกลับไทยหลังวันที่ 7 ตุลาคม 2566 กลุ่มนี้เนี่ยมีอยู่ 9,475 คน ต้องมายื่นคำร้องด้วยตัวเองนะคะ เอกสารหลักฐานก็คือแบบคำร้อง กรณีที่ยื่นด้วยตัวเอง บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงพร้อมสำเนา หนังสือเดินทางหรือหนังสือเดินทางชั่วคราว แบบแจ้งข้อมูลการรับโอนผ่านระบบ KTB Corporate Online และสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารค่ะ
มาดูกลุ่มที่2นะครับก็คือแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลเนี่ยมี39รายคนที่มายื่นคำร้องก็คือทายาทผู้มีสิทธิตามกฎหมายจะต้องมีหลักฐานเพิ่มเติมก็มีสำเนาใบมรณบัตรหลักฐานรับรองความสัมพันธ์ทางครอบครัวหลักฐานว่าเป็นทายาทโดยธรรมรวมถึงเอกสารของทายาทผู้ยื่นคำร้องเองด้วยนะครับทีนี้ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยขอความร่วมมือมานิดนึงว่าทายาทที่มายื่นคำร้องอันนี้จะต้องเป็นคนเดียวกับที่ไปยื่นคำร้องขอรับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจากกองทุนช่วยเหลือคนหางานทำในต่างประเทศคือมันจะมีเงินช่วยเหลืออยู่2ก้อนใช่ไหมของก้อนอันนี้กับของก้อนของกองทุนเนี่ยขอให้คนยื่นเป็นทายาทคนเดียวกันนะฮะกลุ่มที่3คือแรงงานไทยในอิสราเอลที่เดินทางกลับก่อน7ตุลาคม66โดยใช้วีซ่า Re-entry อายุไม่เกิน90วันระหว่าง9กรกฎาคมถึง6ตุลาคม66แต่ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับไปทำงานที่อิสราเอลได้เนื่องจากกรมการจัดหางานได้ชะลอการเดินทางเพราะมันมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นกลุ่มนี้มี960คนจะต้องยื่นหลักฐานเพิ่มเติมก็คือ Re-entry Visa อายุไม่เกิน90วัน และกลุ่มที่ 4 คือแรงงานไทยในอิสราเอลที่ต้องการจะกลับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้กลับนะแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่แต่ว่ามีความประสงค์จะต้องการกลับเพิ่มเติมรวมถึงแรงงานไทยที่ตอนนี้ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ยังไม่ได้ออกมา อีกหน่อยพอท่านเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยท่านสามารถมายื่นขอรับเงินเยียวยา 50,000 บาทตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะขั้นตอนการขอรับเงินนะคะก็ไปยื่นคำร้องที่สำนักงานแรงงานจังหวัดหรือว่าที่กระทรวงแรงงานและเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบเอกสารพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นคำร้องตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาจากนั้นสำนักประสานความร่วมมือระหว่างประเทศก็จะรวบรวมเอกสารคำร้องต่างๆจากสำนักงานแรงงานจังหวัดแล้วก็จากกระทรวงแรงงานแล้วก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้องเพื่อเสนอปลัดกระทรวงแรงงานอนุมัติการเบิกจ่ายเมื่อตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการโอนเงินเข้าบัญชีโอนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์โอนเข้าบัญชีทายาทที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะเอาเป็นว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สายด่วนกระทรวงแรงงานก็ได้1506โทรได้เลยนะคะ